ที่เราเรียกว่าสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำและก็ใช้งานได้เลยใช้กับพืชผักทั่วไปได้ทุกชนิดโดยเฉพาะคนที่ปลูกผักเอาไว้รับประทานเองปลูกผักในจำนวนไม่เยอะใช้ไล่แมลงได้หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมดต่างๆแมลงที่คลานตามดินแล้วก็พวกเพลี้ยต่างๆไล่พวกแมลงที่หากินกลางคืนโดยเฉพาะพวกแมลงปีกแข็งซึ่งวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างของพริกที่ถูกแมลงทำลายมันก็จะมีพวกมดค่อนข้างที่จะเยอะถือว่าเป็นพาหะนำเพลี้ยเมื่อต้นพริกของเราโดนเพลี้ยเข้าทำลายอ่ามันจะทำให้พริกของเราเนี่ยติดผลได้น้อยใบหงิกใบเล็กลงถึงเขาจะมีดอกแต่เขาก็จะไม่ติดผลดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำการไล่พวกแมลงต่างๆแล้วก็เป็นการที่จะฟื้นฟูพริกเราด้วยวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำส้มสายชูก่อนประมาณเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าซีซีแล้วก็ใส่แก้วลงไปเลยต่อจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปแล้วก็ละลายเลยนะครับใช้ช้อนคนหลังจากที่เราผสมไปแล้วนะครับทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนิดนึงเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยซึ่งในการนำมาใช้งานเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆด้านบนหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำห้าร้อยซีซีจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านำไปใช้งานได้เลยในการใช้งานนะครับเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นให้ทั่วถ้าเกิดเราเห็นตัวเราพยายามฉีดให้โดนตัวจะเกิดอาการอักเสบแล้วก็ตายตัวที่ไม่โดนตัวเขาได้กลิ่นเขาก็จะหนีฉีดพ่นแล้วเราเก็บไปประกอบอาหารเก็บไปรับประทานเราก็เก็บได้เลยเพราะว่าเป็นสูตรที่ทำมาจากสิ่งที่เรารับประทานอยู่แล้วประโยชน์ของสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ไล่แมลงได้อย่างครอบคลุมโดยการอาศัยคุณสมบัติของน้ำส้มสายชูซึ่งมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีฤทธิ์ค่อนข้างที่จะเป็นกรดทำให้เกิดอาการอักเสบพริกแกงเองสามารถที่จะทำลายพวกเซลล์ต่างๆบริเวณผิวหนังของแมลงศัตรูพืชที่มีขนาดเล็กได้หลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนนะครับที่เราเรียกว่าสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำและก็ใช้งานได้เลยสูตรนี้สามารถใช้กับพืชผักทั่วไปได้ทุกชนิดโดยเฉพาะคนที่ปลูกผักเอาไว้รับประทานเองปลูกผักในจำนวนไม่เยอะแล้วก็ต้องการที่จะหลีกเว้นจากการใช้สารเคมีลดการพึ่งพาสารเคมีแล้วก็ลดต้นทุนในการทำสวนหรือการปลูกผักไว้รับประทานเองใช้ไล่แมลงได้หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมดต่างๆแมลงที่คลานตามดินแล้วก็พวกเพลี้ยต่างๆไล่พวกแมลงที่หากินกลางคืนโดยเฉพาะพวกแมลงปีกแข็งสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมวัตถุดิบเรามีแค่สองอย่างก็คือพริกแกงแล้วก็น้ำส้มสายชูนอกจากนั้นก็มีอุปกรณ์มาช่วยในการผสมก็คือเราจะใช้เป็นแก้วเพื่อที่จะตวงแล้วก็วัดปริมาณในการผสมนอกจากนั้นก็จะมีกระบอกฉีดพ่นแล้วก็น้ำสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำส้มสายชูก่อนประมาณเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าซีซีแล้วก็ใส่แก้วลงไปเลยก็คือเขาจะมีกลิ่นฉุนสามารถไล่แมลงได้เลยนอกจากนั้นแล้วยังช่วยดึงเอาคุณสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในพริกแกงออกมาให้มันใช้งานได้เร็วที่สุดต่อจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปแล้วก็ละลายเลยนะครับใช้ช้อนคนพริกแกงเนี่ยเราทำมาจากพวกพืชสมุนไพรต่างๆตัวนี้จะมีพวกพริกข่าพวกตะไคร้ต่างๆซึ่งมันจะทำให้เกิดรสเผ็ดร้อนถ้าเกิดเราฉีดพ่นไปโดนตัวพวกแมลงต่างๆสามารถที่จะทำให้เกิดลักษณะอาการอักเสบเฉียบพลันแล้วก็ตายได้ หลังจากที่เราผสมไปแล้วนะครับทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนิดนึงเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยซึ่งในการนำมาใช้งานเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆด้านบนเราจะไม่เอาฝุ่นไม่เอาตะกอนตัวนี้หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำห้าร้อยซีซีจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านำไปใช้งานได้เลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ในปริมาณที่เยอะกว่านี้ก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างของพริกที่ถูกแมลงทำลายมันก็จะมีพวกมดที่ไต่อยู่ตามดินนะครับคลานอยู่ตามดินแล้วก็ขึ้นลำต้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มดเนี่ยถือว่าเป็นพาหะนำเพี้ยเพี้ยก็จะอยู่ตรงนี้เรามีตัวอย่างเพี้ยด้วยเมื่อต้นพริกของเราโดนเพี้ยเข้าทำลายอ่ามันจะทำให้พริกของเราเนี่ยติดผลได้น้อยใบหงิกใบเล็กลงอย่างยอดนี้เราเห็นชัดเจนแล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันแบบนี้เลยใบหงิกใบเล็กลงติดผลได้น้อยถ้าเกิดเราไม่มีการไล่ไม่มีการรักษานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ติดผลเลยถึงเขาจะมีดอกแต่เขาก็จะไม่ติดผลดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำการไล่พวกแมลงต่างๆแล้วก็เป็นการที่จะฟื้นฟูพริกเราด้วยในการใช้งานนะครับเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นให้ทั่วตั้งแต่ดินในกระถางหรือดินในบริเวณโคนต้นนะครับแล้วก็ฉีดลำต้นฉีดทั้งใบทั้งยอดอนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดเราเห็นตัวไม่ว่าจะเป็นมดเป็นเพลี้ยเราพยายามฉีดให้โดนตัวให้มันเปียกไปเลยนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นเพราะว่าเราจะได้ในเรื่องของการไล่แมลงที่กัดกินใบนะครับแมลงกลางคืนโดยเฉพาะพวกด้วงปีกแข็งต่างๆส่วนนี้นะครับถ้าเป็นพวกเพลี้ยพวกมดพวกแมลงที่คลานตามดินต่างๆนะครับถ้าโดนตัวเนี่ยจะเกิดอาการอักเสบแล้วก็ตายตัวที่ไม่โดนตัวเขาได้กลิ่นเขาก็จะหนีเพราะว่ากลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วก็เครื่องเทศที่อยู่ในพริกแกงตัวนี้จะสามารถไล่ได้เป็นอย่างดีสูตรนี้นะครับเราจะใช้งานเมื่อเราพบตัวพวกแมลงศัตรูพืชเมื่อเราเจอเราก็ทำแล้วก็ใช้งานได้เลยเราอาจจะใช้เป็นวิธีการป้องกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสัปดาห์ละสองครั้งก็ได้เพราะสูตรนี้เนี่ยถือว่าเป็นสูตรที่เราสามารถที่จะทำได้ง่ายทำเสร็จใช้งานได้เลยนำไปใช้กับพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีคนที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าเกิดมีพวกแมลงเข้าทำลายใช้กับพืชเนี่ยได้ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตนะครับตั้งแต่การเพาะเมล็ดเพาะต้นกล้าจนไปถึงช่วงติดดอกออกผลเราสามารถใช้ได้ตลอดฉีดพ่นแล้วเราเก็บไปประกอบอาหารเก็บไปรับประทานเราก็สามารถที่จะเก็บได้เลยเพราะว่าเป็นสูตรที่ทำมาจากสิ่งที่เรารับประทานอยู่แล้วสำหรับประโยชน์ของสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ไล่แมลงได้เกือบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงที่คลานตามดินพวกไส้เดือนฝอยต่างๆแล้วก็สามารถใช้ได้รวมไปถึงพวกมดพวกเพี้ยตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ไล่แล้วก็กำจัดได้โดยการอาศัยคุณสมบัติของน้ำส้มสายชูซึ่งมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีฤทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นกรดทำให้เกิดอาการอักเสบนอกจากนั้นแล้วนะครับคุณสมบัติของตัวพริกแกงเองสามารถที่จะทำลายพวกเซลล์ต่างๆนะครับบริเวณผิวหนังของแมลงศัตรูพืชที่มีขนาดเล็กได้ใช้ในการไล่หรือป้องกันพวกด้วงปีกแข็งต่างๆที่ออกมาหากินเวลากลางคืนได้ใช้ไล่และป้องกันแมลงได้อย่างครอบคลุมนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกผักเอาไว้รับประทานเองนะครับไม่ต้องการที่จะใช้สารเคมีต้องการที่จะทำเป็นผักอินทรีย์ผักปลอดสารต่างๆสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการในการไล่แมลงกำจัดแมลงโดยการใช้วัสดุที่เรามีอยู่แล้วนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานซึ่งเป็นสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่ายทำเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยวัสดุต่างๆแล้วก็สามารถที่จะหาได้ง่ายถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์เกษตรพึ่งพาตนเองสำหรับสูตรไล่แมลงสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ